เอาเลยครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมมาวันนี้นะครับข่าวสาร global ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะร้อนแรงมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันเข้าใกล้เฉลิมฉลองครบรอบ 7 ปีของทางตัวเกมอยู่แล้วนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะก็น่าจะมาประมาณกลางเดือนนี้นะครับผมสำหรับ เกม One Piece Treasure Cruise นะครับเกือบพูดผิดนะครับไปพูดเกมโดคังนะครับถุยโอเคนะครับในเมื่อมันกำลังจะมานะครับ ทางนะครับ บันได <laughs> ลุงพันอีกแล้วมึงน่าจะค่ายเดียวกันนะกูน่าจะพูดถูกนะครับคือ ได้ส่งตู้หลอกคุณหลอกดาวมาให้เราได้ทำการกดให้ไตพังกันไปข้างหนึ่งเลยครับผมแล้วต้องบอกเลยว่าเป็นตู้ที่แบบ อยากกดมาก <laughs> เอาตรงๆนะเป็นตู้ collab นะครับ collab กับอะไรวะเนี่ยกูไม่รู้เลยเนี่ยมัน collab กับอะไรนะครับผมเนาะก็ ต้องบอกว่าเป็นตู้ที่ คือควรเปิดไหมวันนี้เรามาพูดนั่นแหละที่ผมจะมาพูดทริปนี้คือเราควรจะเปิดตู้นี้ดีไหมนะครับหรือว่าจะเก็บ ไปรอตู้ครบรอบ7 ปีดีนะครับผมสำหรับเกมนี้เนาะต้องบอกเลยจริงๆเลยผมไม่อยากจะให้กด ใครแล้วนะครับเพราะว่าดอมเพชรดีกว่านะครับเพื่อความมันอดเปรี้ยวไว้กินหวานทีเดียวนะครับนะแต่ข้างหลังตู้นี้ต้องบอกเลยว่า ใจจริงก็ไม่อยากกดนะแต่แบบมันดีอะ <laughs> มาเราวันนี้เรามาชำแหละดีกว่านะครับว่าถ้าเกิดแบบแม่งเป็นผู้เล่นใหม่พี่ผมอยากกดจริงๆอะไรเงี้ยผมสามารถหาเพชรทันครบรอบ7 ปีแน่นอนพี่โอเค มาดูเดี๋ยวว่าถ้าจากจะเปิดจริงๆมันคันไม้คันมือเนี่ยเปิดตู้ไหนดีนะครับผมมาถึงตู้แรกกันก่อนเลยนะครับลุ้นแค่30ครับผมพอนะคุณใส่ไปแค่30พอนะ30อย่างละตู้พอแล้วนะไม่ต้องไป กดมากกว่านี้แล้วนะครับรอตู้7 ปีดีกว่านะครับมาดูตู้แรกนะครับผมบอกเลยว่าตู้นี้ผมชอบตู้นี้กว่าตู้นี้ผมให้เลยถ้าคนจะเปิดผมเชียร์เปิดตู้นี้นะครับลูฟี่ ซูเปอร์ไท ตัวใหม่ใหม่ไหมผมไม่เคยเห็นมันในเซิร์ฟ Japan เลยหรือว่าผมเปิดไม่ได้วะผมน่าจะเปิดไม่ได้ปะผมก็มั่นใจนะครับผมใครมีข้อมูลสามารถที่จะบอกผมได้เลยนะครับว่ามันเป็นตัวใหม่หรือเปล่านะครับสำหรับไอ้ลูฟี่ตัวนี้นะครับผมก็มาดูความสามารถกันก่อนเลยแบบว่าไม่ได้ไปหาข้อมูลมาด้วยเนาะมาดูที่มันทำนำอะไรนะครับ กัปตันนะครับ boost พลังโจมตี 3.5 นะครับแล้วก็เพิ่มเลือด 1.3 ให้กับตัวละครประเภทสีเหลืองและสีม่วงนะครับไม่ใช่ดิให้กับตัวละครทุกตัวนะครับผม นะครับผมให้กับตัวละครทุกตัวเลยนะครับแล้วก็จะทำให้ตัวละครนะครับ ที่เป็นลูกแก้วสีเหลืองกับสีม่วงเป็นลูกแก้วตรงสีป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมจะบวก 3.25 น้อยไปไหม มันน่าล่าง2อ่ะมันน่าจะ มันน่าจะบวกเยอะกว่านี้ป่ะ นะครับนี่มันร่าง5ดาวหรือว่ามันคือร่าง5ดาววะ ใช่ไหมเฮ้ยมันคือร่าง5ดาวเพื่อนๆมันเป็นตัวข้างตู้ถุยโอ้โหน่าข้ามไปเลย <laughs> ลูฟี่เวนนะครับผมกูก็นึกว่าเป็นตัว5ดาวมึงโผล่เข้ามาตรงหน้าเลยเนี่ยเฮ้ยแต่การ์ดมันเท่อยู่นะ <laughs> โอ้โหลูฟี่ นะครับผมข้ามมันไปเลยนะครับมาพูดถึงตัวข้างตู้เด็ดๆเลยนะครับตู้1เด็ดสุดเชียร์ให้เปิดเลยถ้าจะเปิดจริงตัวแรกครับโมเลียเก่งตัวนี้บอกเลยว่าเก่งเป็นผู้นำที่ดี skill ก็ดีนะครับเปลี่ยนลูกแก้วอะไรได้ดี S อาคายนุเป็นตัวโปรดของผมในเซิร์ฟ Japan มากๆเลยนะครับเซิร์ฟ Global ยังเปิดไม่ได้เลยแม่งเลย <laughs> นะครับผมโซโล่ก็ข้ามไปก็ได้แต่ได้ก็ดีไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับผม โอ้โหตัวนี้น้องชิราโคชิกับน้องมันเชอรี่ตัวนี้ผมเชียร์มากๆเป็น support ที่ผมชอบมากผมถึงกับทำรีวิวน้องไปแล้วนะครับสามารถดูได้เลยที่ช่องของผมนะครับผมน้อง ชิราโคชิกับน้องมันเชอรี่ support ดีโคตรๆนะครับผมรอตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ใครที่จะเล่นสายม่วงผมแนะนำเลยว่ารอตัวนี้ทีเด็ดโหดมากๆผมเห็น แบบว่าไปใช้ด่านยากอ่ะบางคนนะช่องฝรั่งเขายังใช้กันอยู่เลยนะแล้วดูแล้วค่อนข้างที่จะใช้ได้ดีนะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าจะถูกใจคนที่เล่นสายสีม่วงนะครับผมเนาะ ตัวนี้รอนะครับนำโหดมากๆเลยสายสีม่วงอ่ะผมเห็นคนเขาเอาไปทำคลิปฝรั่งเอาทำคลิปอ่ะโอ้โหค่อนข้างที่จะ OP เหมือนกันนะสำหรับรอตัวนี้นะครับ ตู้แรกผมเชียร์นะถ้าจะเปิดจริงผมเชียร์เปิดตู้แรกนะครับคือได้ใครอ่ะในข้างหลังตู้ก็คือคุ้มหมดเลยนะครับสำหรับผมนะคุ้มหมดเลยมีแต่ไอโซโลเนี่ยที่ผมยังรู้สึกเฉยๆนะครับยังไม่ค่อยว้าวนะครับมาดูตู้2นะครับผม ตู้2ก็ถามว่าไม่น้อยหน้าไหมก็ไม่น้อยนะสำหรับคนที่ไม่มีในใครนะครับผม นามิ ข้ามไปแล้วกัน <laughs> นามิดีไหมกัปตันผมไม่ดูแล้วกันเพราะไม่มีใครเอาเป็นกัปตันนะครับทำ damage 100,000ใส่ศัตรูทุกตัวนะครับแล้วก็ทำการลด ทำการลด cooldown ถ้าไม่ตาย1 turn นะครับล้างใบ ล้างโซ่ล้างใบปิดกั้นถ้าไม่ตายนะครับ5 turn เฮ้ยดีนะสำหรับผมอะค่อนข้างที่จะ skill ค่อนข้างดีนะสำหรับคนที่ยังไม่มีแบบตัวที่ล้างพวกใบพวกโซ่อะไรเงี้ยเพราะว่า เอ้ยนี่ น่าจะใบนะไม่ใช่ตาบอดไม่ใช่ตาบอดน่าจะเป็นโซ่ฮะอันนี้โซ่แล้วก็ปิดกั้นทำให้ตายคือใครที่ไม่มีตัวล้างสถานะดีอะนามิเป็นอีกตัวหนึ่งที่โหคือล้างหลายสถานะมากเลยนะที่เห็นแถมทำ damage ด้วยลด cooldown ถ้าไม่ตายด้วยนะครับผมโคคือโอเคนามิโอเคนะครับผมใช้ได้นะครับ มาถ้าแปลผิดขออภัยด้วยเนาะเพราะวันนี้ไม่ได้เตรียมตัวมาเลยนะครับแปลสดๆเลยอาจจะมีผิดไปบ้างขออภัยด้วยมาดูข้างตู้สุดโหดกันเลยดีกว่านะครับผมข้างตู้บอกเลยว่า ถามว่าดีไหมดีนะข้างตู้โนดำอาจจะใช้ยากไปสักหน่อยนะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นนะแต่เพราะว่ามันทำไมถึงใช้ยากเพราะว่ามัน boost แค่ตัวเองยังไงล่ะใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะหนวดดำตัวนี้มันมีหลายตัวมากเลยไอ้หนวดดำเนี่ย เฮ้ยใช่วะ คนละตัวดีกว่าคนละตัวโทษทีนะนี่คือหนวดดำน่าจะเวอร์ชั่นล่าสุดแล้วว่ามิที่สามารถใช้2พลังได้นะครับเอ้ยตัวนี้ดีตัวนี้ดีผมไปจำสลับกับอีกตัวหนึ่งตัวนี้ใช้ได้หนวดดำเป็นตัวหนึ่งที่ใช้ได้นะครับ แล้วก็ไคโดแน่นอนไคโดโหดมากๆนะครับผมมองว่าไคโดไม่โหดกว่าโซโลอีกนะครับผม <laughs> ใครได้โอเคเลยนะครับไคโดลูฟี่ซันจิอันนี้เคยทำบอกไปแล้วเก่งเป็นผู้นำที่ดีสำหรับผู้ที่เริ่มต้น วีวีรีเบคก้าก็ ยังไม่รู้สึกว่าจะต้องแบบว่าต้องเปิดให้ได้นะครับผมเนาะก็ เฉยๆนะแต่ก็ได้ก็ดีนะครับเพราะว่า skill ค่อนข้างดีอยู่ แชงคูดสีม่วงฮาโลวีนผมมองว่าไม่ถึงขนาดที่จะต้องเปิดได้นะครับผมถ้าเทียบกันปอนต่อปอนเลยผมมองว่าตู้แรกยังไงก็ควรจะต้องกดตู้แรกมากกว่าสมมติถ้าเลือกได้2ตู้นี้กดตู้ไหนผมเชียร์เปิดตู้แรกนะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะครบเครื่องกันเลยทีเดียวนะครับผมได้ใครมาคือเป็นผู้นำที่ดีเป็น support ที่ดีทั้งหมดเลยนะครับผมเนาะมาดู skill ลูฟี่นิดนึงแล้วกันนะ เพราะยังไม่ได้ดูเลยว่าลูฟี่มันทำอะไรได้นะครับแต่มันเป็น super type ด้วยว่ะเฮ้ย ตัวคอน5ดาวต้องติงกันใน super type <laughs> งงนะครับผมเบอร์ ทำ damage 100 เท่าของตัวละครนะครับทำ damage สี ตี damage สีแดงนะครับใส่สู้ทุกตัวทุกตัว นะครับผมล้างสถานะช็อตเผาไหม้3 turn ในหงอแล้วก็เปลี่ยนลูกแก้ว สล็อตของตัวเองนะแล้วก็เพิ่มพลังโจมตี ให้กับ ทีม2 turn อย่างนั้นเหรอ ผมมองว่าเฉยๆนะ skill ของลูฟี่อันนี้ผมมองว่าเฉยๆนะครับ skill เฉยๆมากๆเลยนะครับของลูฟี่ แล้วก็ super type อ่ะล็อกเหรอล็อกลูกแก้วนะครับ1 turn แล้วก็ boost slot effect คือ boost ลูกแก้ว 1.75 นะครับ1 turn นะครับแล้วก็จะเปลี่ยนลูกแก้วอ๋อเปลี่ยนลูกแก้วเป็นลูกตัวเปลี่ยนลูกแก้วตัวละครสีแดงนะครับเป็นซูเปอร์ มันเน้นไปสีแดงอ่ะแต่มัน boost กับเอฟเฟกของ lead มันอยู่แล้วไงlead ของลูฟี่อ่ะมันทำให้ลูกแก้วสีแดงเป็นลูกแก้วตรงสีไงนะครับผมมัน combo กับ super type ของลูฟี่อยู่แล้วแต่ผมยังรู้สึกว่าลูฟี่เฉยๆนะเหมาะเป็นกัปตันแต่ <laughs> ไม่มีใครเอาลูฟี่เป็นกัปตันหรอกมั้งบวกก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับผมเชียร์ถ้ามึงทำมาแบบนี้แม่งนามิดูดีกว่าเยอะเลยนะครับสำหรับผม <laughs> นามิดูดีมากๆนะครับผมเนาะก็เอาเป็นความคิดของผมเองผมเชียร์ทางด้านตู้ของ ลูฟี่คือตู้แรกอ่ะผมเชียร์ตู้แรกกว่าตู้แรกน่าเปิดแบบโคตรๆเลยนะครับแต่สุดท้ายนะผมยังบอกอยู่เหมือนเดิมนะครับว่าให้รอ7ปีดีกว่าผมมองว่า7ปีค่อนข้างที่จะ เป็นตู้ที่รวมตัวเก่งแบบมากๆเลยนะครับถ้าเกิดคุณพลาดตู้7ปีไปแล้วผมก็ไม่สามารถที่จะการันตีเลยนะว่าตู้ดีๆแบบนี้มันจะวนกลับมาไหมเพราะว่ามันมีทางด้านของโรเจอร์แล้วก็ทางด้านของโอเด้งนะครับที่ มันกว่ามันจะวนไม้เราเปิดเนี่ยน้อยมากๆนะครับผมเชียร์ไปทางตู้นั้นมากดีกว่าเพราะว่าโอเด้งกับโรเจอร์เป็นตัวละครที่ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับว่าโรเจอร์คือพ่อทุกสถาบันนะครับเป็นหนึ่งตัวละครที่ตั้งแต่มันออกมาไม่เคยเห็นว่ามันจะตกยุคเลยมันไปได้ทุกทางทุกที่นะครับสำหรับโรเจอร์นะครับผมเนาะก็เชียร์นะครับให้เปิด 7 ปีมากกว่ากาชานี้นะครับก็สุดท้ายนะครับ เพชรมันเป็นของเพื่อนๆนะครับไปตัดสินใจเอาเองอีกทีนึงแล้วกันนะครับว่าจะเปิดดีหรือไม่เปิดนะครับไม่ต้องเชื่อคำพูดของผมหมดนะครับผมสุดท้ายถ้าเปิดขอให้โชคดีแล้วกันนะครับก็เหมือนเดิมนะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม